อืม ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็ เออ เฮ้ย ถ่ายคลิปก่อนเลย อ่า โอเค อ่ะ เอาไหมเอาไหม ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็พี่มา วันนี้มาขายรหัสนะครับ เฮ้ย พูดเล่น วันนี้มาแจกสคริปต์ Blox Fruits นะครับ ก็เป็นสคริปต์ของมือถือนั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มือถือพี่มีเกมเอ่อกินสเปค อย่างเช่น Genshin นะครับ แล้วก็เกมค่ายของ Genshin ต่างๆ มันก็เลยแบบกินสเปคเครื่องพี่หนักมาก ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายในโทรศัพท์บ่อยนะ ช่วงนี้ก็น่าจะถ่ายในมือ เอ่อ ถ่ายในคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ เพราะว่ามันไว้อยู่ เอ่อ คนไหนที่มีปัญหาที่ตัวรันในคอมเนี่ยเล่นไม่ได้ ก็พี่ก็มีวิธีแก้แล้วนะครับ ก็คนอื่นเขาอาจจะสอนวิธีแก้แล้วนะ แต่ว่ามันทำหลายจอไม่ได้นะครับ มันเล่นได้แค่จอเดียวก็ ก็นี่ก็เป็นปัญหาในของคอมนะ แต่ว่าตัวรันตัวอื่นใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกติเลย แต่มันต้องทำอะไรนิดๆหน่อยๆ โอ้ยแสบตา โอเค ก็วันนี้พี่มาแจกสคริปต์ค่าย Playback Playback x hub V วี ห้า มั้งอัปเดตห้า คลิปนี้จะพูดนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้พูดมานานแล้ว พี่กลับมาแล้วนะครับ กลับมาทำคลิปเต็มตัวแล้วนะ ตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เพิ่งเลือกตั้งนายกไปได้ไม่กี่วันก่อนนะครับ อันนี้เป็น Playback x Hub อัปเดตที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ อัปเดต เอ่อ ฟัง ฟังก์ชัน เอ่อ เอ่อ ตีเร็วนะครับ แล้วก็อัปเดตออโต้อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ ซึ่งได้อัป อัปเดตมาวันที่ สิบเจ็ด เดือนห้านะครับ ก็เดือนนี้แหละ แต่ว่าอัปเดตวันที่ สิบเจ็ด นี้นะ วันที่ สิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบเก้า โอเค ก็เปิดเทอมมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยล่ะ ส่วนพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมแล้วครับ มันไม่มีอะไรทำ มันน่าเบื่อเนาะ คนไหนอยากทำอะไรก็รีบๆทำนะครับ ตอนนี้ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเผลอพูดไป เรามาเสร็จ เรามารันสคริปต์กันดีกว่า นี่นะครับ Playback x Hub นะครับ ก็เป็นสคริปต์ของมือถือนะครับ ทั้งคอมและทั้งมือถือนะครับ ตัวรันทุกตัวเล่นได้ปกติ ตอนนี้ เอ่อ ไฮโดรเจน เดี๋ยวพี่ขอไปดูไฮโดรเจนแป๊บนึงนะ ตอนนี้ไฮโดรเจนยังไม่ได้อัปเดตตัวรันนะครับ ก็คนไหนที่ไปเจอไฮโดรเจนก็ระวังกันด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวเกมจริงนะ เพราะว่าตอนนี้ทาง Discord ของไฮโดรเจนเขาไม่ได้ปล่อยอัปเดตออกมานะ พี่เลยไม่ได้แจก โอเค ส่วนตัวรันนินจาพี่ไปดูมาละ เขากำลังอัปเดตแล้ว น่าจะอัปเดตเสร็จแล้วมั้ง คืนนี้ไม่งั้นก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวพี่จะทำการแจกนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขาอัปเดตจริงหรือเปล่า โอเคมา นี่ก็เป็นเอ่อตัวสคริปต์ของ Playback นะครับ หน้าแบบนี้นะ นี่นะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยครับ Fast Mode อะไรเนี่ย เก้าสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็มี auto ฮาคิ จอดำ จอขาว แล้วก็ auto auto up stack นะครับ อันนี้ก็เป็น auto up stack นะ อันอันนี้เป็นเอ่อการฟาร์มมาส skill นะครับ ว่าเราจะเลือกเอา skill อะไรที่มันปล่อยไปตอนฟาร์มมัดผลนะครับ อ่า เราก็จะเปิด เราจะลองเปิดไออันนี้นะครับ น้องเขาบอกว่าให้เปิดอันนี้สองอันพร้อมกันนะครับ เปิดแบบนี้ไปเลยดีกว่า เลือกอาวุธเรียบร้อยกดเปิดโปรฟาร์ม ฟาร์มวิวนะครับ มาดูกันว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะ อันนี้ในคอมนะครับ ไม่ใช่ในมือถือนะ ในคอม ในมือถือก็ลองเอาไปเล่นๆกันนะครับ ดูนะครับว่าจะเร็วแค่ไหน ก็ประมาณนี้นะครับก็ดูเอาประมาณนี้ ไม่มีรวมมอนเหรอช่างเถอะโอ้เชี่ยโคตรเหนียวขอโทษกับความหยาบนะก็อาจจะมีบ้างช่วงนี้เพราะเริ่มเปิดเทอมแล้ว ติดมาจากเพื่อนนั่นแหละเปิดอันนี้ดีกว่า เมื่อกี้มันเร็วเกินไปนะครับเอฟเฟกต์เสียงน่าจะแบบดังมากเลย โอเค ความเร็วในการฟาร์มก็จะประมาณประมาณเท่านี้นะครับ เราก็มาดูฟังก์ชันอื่นๆดีกว่า ก็กดปิด อันนี้มันอันนี้เหรอนะฟังก์ชัน auto farm ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น auto farm ฟาร์มเวลแบบแบบเร็วเหรอลองเปิดดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นเก็บกล่องนะครับ อันนี้เป็นเอ่อฟาร์ม mastery เป็นฟาร์มบอสตีบอสแล้วก็ฟาร์มบอส บอสทุกตัวโอเค อันนี้เป็นการเอ่อ วี หนึ่ง คาตา วี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ ตีคาตา วี หนึ่ง ก็เป็นสคริปต์ลื่นๆเลยนะครับ โอ้ทำไมบอลอยู่บนฟ้าเนี่ยเร็วดีนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าโทรศัพท์จะเร็วได้ประมาณนี้ แต่พี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็น Elite Boss นะครับ อันนี้เป็น Elite Boss อันแล้วก็อันนี้เป็น Bone อ่าแล้วก็ย้ายเซิร์ฟอ่าดวงจันทร์เต็ม moon หรือว่า full moon นั่นแหละหน้าต่อไป up stat นะครับ up stat เวลตันโอเค อันนี้ย้ายเกาะย้ายเกาะบินไปเกาะต่างๆย้ายย้ายโลกนะครับ ต่อไปจะเป็น shop นะครับ อ่าแล้วแต่น้องจะซื้อ ต่อไปเป็นการลงดันนะครับ เลือกดันที่จะลงนะครับ ค่ายนี้เขาตึงอยู่แล้วน้องน้องไม่ต้องห่วง อ่าอันนี้จะเป็นการมอง player แล้วก็มองเงิน มองผลปีศาจเกิด แล้วก็มองดอกไม้มองดอกไม้ในโลกนี้ไม่มีหรอกครับเขาอัปเดตมาเพียงเท่านี้นะ ลงดันตอนนี้ยังไม่มี น่าจะเอาออกไปแล้ว มีเซิร์ฟเวอร์ เกลียดจังเลย เน็ตพี่มันกระตุกนะเมื่อกี้พี่ไปดูโทรศัพท์อะ เอ่อ <clears throat> ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาที มีคนคอมเมนต์มาว่าให้พี่แจกรหัสอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ขอดูรหัสแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดในโทรศัพท์ดีกว่า โอเค ตอนนี้มีรหัสหนึ่งให้แจก เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน โอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่จะมาแจก คือของที่พี่ทำมันไม่ได้ตึงมากนะ เพราะว่ามันแบบ มัด หมัดอะ หมัดมันยังไม่มีหมัดก็ที่เว่นเลย ก็เลยไม่ได้เอามาแจกแจก มันมันมีแค่สามสี่หมัดเองนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาแจกเยอะเท่าไหร่ รหัสก็ไม่ค่อยมีเยอะอะไรขนาดนั้น ตอนนี้มันทำได้แค่จอเดียว น้องๆต้องเข้าใจด้วยเราเกิดมาแล้วครับ คือเน็ตพี่มันปิงๆนะเมื่อกี้เลยเด้งออกจากเซิร์ฟ หรือใครรู้สาเหตุก็พูดเอาเถอะช่างมันเถอะ อืมก็สคริปต์ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตัวรันนินจามาแจกในคลิปหน้านะครับ หรือไม่ก็ตอนที่อัปเดตนู่นแหละฟาร์มอันนี้ไปดีกว่า รหัสนี้พี่ขายแค่ยี่สิบบาทนะ ใครอยากซื้อก็ทัก Facebook พี่มา Facebook พี่ชื่อว่ามิยากิคุงรูปปกตัวการ์ตูนสีเขียวนะครับ ของมีประมาณเท่านี้ ตอนนี้ยังไม่มีเอ่อกระจกนะครับ ของมีประมาณเท่านี้นะครับ แอดมินตีแล้ว ก็ดาบคู่โอเด้งก็ตีก็มีแล้วนะครับ ของไม่มีไม่เยอะนะ เพราะว่า <coughs> ต้องปั๊มรหัสอื่นไปด้วยมันมันนาน เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะมาทำกระจกอยู่หาเวลาว่างก่อนเพราะว่าตอนนี้มันหยุดมันเรียนอยู่ ยังไม่ถึงวันหยุดเลย น่าจะวันเสาร์นู่นแหละพี่จะมาทำโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่ก็มาแจกประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้น้องเขาเอ่อปรับเรื่อง เอ่อรวมมอนดีกว่าอืมปรับเรื่องรวมมอนเพราะแอคแท็กดีแล้ว เร็วแล้ว ปรับเรื่องรวมมอนคือจบปัญหาเลย แล้วก็เพิ่ม อย่าลืมเพิ่มลงดันมาด้วยเพราะพี่ก็เล่นสคริปต์น้องอยู่ แต่สคริปต์คอมพี่ก็เล่นอยู่ โอเค เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ